มายด์ ณภศศิเจอชาวเน็ตแซะแรงหลังลงคลิปนี้ลั่นไม่สวยเท่าแอฟค่ะ
เรียกได้ว่าช่วงนี้ถูกจับตามองหนักมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างมายด์ ณภศศิและนักธุรกิจหนุ่มชื่อดังสงกรานต์เตชะณรงค์ค่ะที่ถึงแม้จะยังไม่มีภาพคู่ออกมาอย่างชัดเจนแต่งานนี้ค่ะแฟนๆก็พอจะเดาได้ว่าทั้งสองคนน่าจะอยู่ด้วยกันแน่ๆเลยค่ะล่าสุดสาวมายด์ได้มีการลงภาพเช็คอินอยู่ที่โบนันซ่าเขาใหญ่และกำลังเล่นกับลูกเสือน้อยอย่างน่ารักค่ะและในภาพก็จะเห็นว่าหนุ่มสงกรานต์ค่ะได้เข้าไปคอมเมนต์อีกด้วยอีกทั้งภาพถ่ายของสงกรานต์ค่ะยังเป็นภาพมุมเดียวกันกับสาวมายด์นั่นเองค่ะและต่อมาค่ะสาวมายด์ก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอขณะเล่นกับลูกสิงโตตัวน้อยที่เขาใหญ่ในอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะงานนี้เหล่าบรรดาชาวเน็ตส่วนใหญ่ต่างพากันกดถูกใจกันหนักมากๆค่ะและชมในความน่ารักของสาวมายด์แต่นอกจากจะมีคอมเมนต์ชมแล้วก็ยังมีคอมเมนต์ที่เข้ามาแซะทำให้ส่อแววดราม่าอีกด้วยเมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไม่มีใครสวยเท่าแอฟเลยคนนี้ยิ่งไม่สวยค่ะซึ่งพอทางด้านสาวมายด์ได้เห็นคอมเมนต์ดังกล่าวค่ะได้มีการเข้าไปกดไลค์แต่ก็ไม่ได้มีการตอบโต้ด้วยการพิมพ์ข้อความใดๆกลับไปนั่นเองค่ะซึ่งต่อมาค่ะแฟนๆก็ได้มีการเข้าไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมที่ชาวเน็ตคนนี้ได้แสดงความคิดเห็นที่ไม่น่ารักในพื้นที่ของสาวมายด์ค่ะอาทิบางคนบอกค่ะว่ามีมารยาทไหมมาวิจารณ์เขาขนาดนี้ก็พี่สงเขาชอบน้องมายด์ไม่ได้ชอบป้าจะมาวิจารณ์ความสวยทำไมบางคนก็บอกเขาว่าที่บ้านน่าจะไม่มีใครสอนมารยาทนะคะบางคนก็บอกเขาว่าน่ารักทั้งคนทั้งน้องสิงโตน้อยบางคนก็บอกเขาว่ากลับหลุมไปค่ะ
งานนี้ถึงแม้ว่าสาวมายจะไม่ได้มีการออกมาตอบโต้แต่อย่างใดสำหรับคอมเมนต์ดังกล่าวแต่ก็ใช่ว่าสาวมายจะไม่เห็นค่ะเพราะว่าเจ้าตัวได้มีการเข้าไปกดถูกใจแล้วด้วยแต่ว่าถึงแม้สาวมายจะไม่ได้ตอบโต้แต่ว่าบรรดาแฟนคลับของสาวมายค่ะก็พากันปกป้องสาวมายกันเพียบเลยจากคอมเมนต์ที่ไร้มารยาทแบบนี้ค่ะ